เวียร์เครียด พาเบลล่าไปซื้อต้นไม้ แต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้ค่ะ เป็นนางเอกสาวดาวรุ่งพุ่งแรงอีกคนนึงนะคะสำหรับสาวเบลล่าราณีแคมเปญค่ะ ที่ตอนนี้นะคะดูเหมือนว่าจะมีความสุขทั้งเรื่องความรักและก็เรื่องหน้าที่การงานด้วยค่ะ เพราะพักนี้นะคะก็ดูเหมือนว่าจะมีซีนหวานๆกับพี่เวียร์หวานใจต่างช่องออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆค่ะ ทั้งแซวทั้งไปโผล่ในช่อง YouTube ของพี่เวียร์หรือว่าคอมเมนต์หวานๆผ่าน อินสตาแกรม ก็จะมีเห็นกันอยู่เรื่อยๆค่ะ ล่าสุดนะคะในช่อง YouTube ของพี่เวียร์ก็ได้โพสต์คลิปขณะที่เดินทางไปซื้อต้นไม้กับเบลล่า ซึ่งงานนี้นะคะตากล้องก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือเบลล่านั่นเองค่ะ โดยในคลิปนั้นนะคะก็จะเห็นว่ามีอุปสรรคมากมาย ทั้งน้ำมันจะหมด แบตกล้องจะหมด ต้องคอยลุ้นก่อนที่จะถึงปั๊มค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะ นอกจากพี่เวียร์แล้วก็เบลล่าจะลุ้นแล้วค่ะ แฟนคลับที่ดูก็ยังลุ้นตามไปด้วยค่ะ นอกจากจะให้แฟนคลับลุ้นไปตามๆกันแล้วนะคะ ในคลิปก็จะได้ยินว่าพี่เวียร์นั้นก็ไม่ธรรมดาค่ะ หยอดคำหวานใส่เบลล่าด้วยคำว่าทุกอย่างหมดแต่ใจพี่ไม่หมดนะจ๊ะ งานนี้นะคะก็ทำเอาตากล้องอย่างเบลล่าถึงกับเขินอยู่แน่ๆเลยล่ะค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ